สวัสดีจ้า สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิร์ดสุขูสุขคนเนาะจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวลาวคนอินดี้จ้าพี่น้อง คลิปวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะท่านผู้ชม เราจะพามาเดินสกายวอล์กนะคะทุกคน อยู่ในกลางกรุง เป็นสกายวอล์กที่ยาวมากทุกคน แล้วก็มีคนเดินเยอะมากค่ะ แถวแถวอยู่หน้าพารากอนนี่นะคะทุกคน คือเป็นสกายวอล์กที่สามารถเดินเชื่อมต่อห้างหาห้างค่ะทุกคนนั่นก็คือห้างสยามพารากอนนะคะ นี่ ตอนนี้เราก็อยู่สยามพารากอนแล้วก็เราจะเดินไปห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ พี่น้อง คือเป็นสกายวอล์กที่แบบคนเดินเยอะมากค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะมีคนมาเดินนะคะ นักท่องเที่ยวอะไรแบบนี้นะทุกคนแบบเยอะมากเลย ช่วงนี้อยู่กรุงเทพก็หนาวแล้วนะคะท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็แบบมีลมนะคะ อากาศก็เย็นลงค่ะพี่น้อง ดูสิคะข้างล่างก็แบบรถเยอะมากค่ะ โอ้โหทุกคน แบบนี้สิคะถึงเรียกว่า เมืองที่เจริญนะคะท่านผู้ชมค่ะ คนเดินเยอะมากค่ะพี่น้อง เพราะว่าสกายวอล์กที่นี่จะเดินไปเชื่อมต่อกับ BTS เซ็นทรัลเวิลด์เดินเชื่อมต่อกับ BTS เซ็นทรัลเวิลด์หรือว่าชิดลมนั่นเองนะคะพี่น้อง นี่ ตรงนี้แบบเป็นย่านที่เจริญมากนะคะท่านผู้ชม มองนี่ก็คือเป็นสกายวอล์กที่แบบอยู่กลางเมืองเลยอ่ะพี่น้อง ด้านบนก็เป็นรถรางรถไฟนะคะ คนเยอะมากทุกคน มีแต่นักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลย ถ้าเราเดินตรงไปนี่ทุกคนสังเกตตามลูกศรได้เลย ตรงไปก็จะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็ถ้าเลี้ยวซ้ายก็เป็นวัดปทุมวนาราม แล้วก็ถ้าฝั่งนู้นก็เป็นถนนอังรีดูนัง ประมาณนั้นนะคะ ทุกคน คนที่เดินทางหน้าทำไมหล่อจัง โอ้โห อันนี้เป็นบรรยากาศอยู่ด้านล่างนะคะทุกคน ถ้าเราจะเดินอยู่ล่างก็ได้นะ มันก็จะมีป้ายรถเมล์เนาะ แล้วก็ฟุตบาทสวยมากพี่น้อง ผุดๆเลยนะคะ ไปพี่น้อง เดินชิวๆด้วยกันเลยนะคะ โอ้โห อยู่กรุงเทพกะบรรยากาศ อยู่ไทยกะอากาศหนาวแหละพี่น้องเอ้ย ลมว่อยๆ ถ้าเราจะนั่ง BTS ก็คือจาก พญา สยามพารากอนนะคะพี่น้อง ถ้าเราสินั่ง BTS ก็มาลง สถานีสีลมก็ได้เนาะ แต่ว่าเราต้องเสียตังค์เด้ ถ้าเราบ่นั่งรถ เราก็ เดินมาก็ได้เนาะ เพราะว่านี่มันมีนี่แหละ ทางเดินลอยฟ้าให้นะทุกคน สวยบอพี่น้อง โอ้โห อยากจะบอกว่าดูสิคะ ทำความสะอาดนะคะทุกคน จะไม่ให้สะอาดได้ยังไงนะ ทำความสะอาดตลอด สกายวอล์กที่นี่คือสะอาดมาก อ่ะสีซะพี่น้อง เพราะว่ามีพ่อบ้านแม่บ้านเนาะคอยทำความสะอาดตลอดเลยนะคะ มาทีไรก็สวยทุกที นี่ทุกคน พอถึงนี่ใช่ไหมคะ ถ้าเราจะเข้าเซ็นทรัลเวิลด์ก็คือ สามารถเดินเลี้ยวซ้ายนะคะ เข้าไปได้เลยเนอะพี่น้องเด้อ นี่เนาะจะเชื่อมต่อกับห้างเซ็นทรัลเวิลด์ โอ้โห รถเยอะมากพี่น้อง สัญลักษณ์ที่เป็น สีฟ้าๆนู่นนะทุกคนที่เรามองเห็นก็เป็นสัญลักษณ์ ทางม้าลายนะ ทางม้าลายก็หมายถึง เอาไว้ให้คนข้ามถนนนะจ๊ะพี่น้อง นี่ก็นี่ไงอยู่ด้านล่างนี่ทุกคนเห็นไหม นี่เป็นทางเชื่อมต่อเข้าเซ็นทรัลเวิลด์
ถ้าครูจะไป
อ๋อ อยากสิบอกว่าย่านนี้นะทุกคน มีแต่นักท่องเที่ยวนะ ชาวต่างชาติค่ะ ฝรั่ง แถวนี้ก็คือเป็นย่านคนรวยอ่ะพี่น้อง เป็นแบบย่านไฮโซเนาะมาเดินนะคะ ช้อปปิ้งอะไรแบบนี้นะทุกคน เดินห้างตากแอร์เย็นๆเด้อจ้า นี่ด้านล่างก็เป็นวินมอเตอร์ไซค์นะคะทุกคนที่คอยแบบว่า บริการลูกค้านะคะ ไกลอยู่นะทุกคนประมาณเป็นกิโลแล้วมั้ง หรือไม่ถึงนี่แหละ เอาจริงก็ไกลอยู่นะ บ่แม่นใกล้ๆเด้พี่น้อง นี่ตอนนี้เราก็อยู่ด้านข้างของเซ็นทรัลเวิลด์นะคะทุกคน ด้านหน้าก็จะอยู่ทางนู้นเนาะ มาเที่ยวนำกันเด้อจ้าพี่น้อง มีคนเดินผิดทาง นี่ทุกคน ถ้าเราจะลง ก็เดินลงแบบนี้ได้นะคะ มันมีบันไดขึ้นบันไดลงให้เนาะพี่น้อง ฟุดๆเลยนะคะท่านผู้ชม ข้างบนก็รถไฟวิ่งอยู่เด้อพี่น้อง โอ้ ทำไมมีไฟแสง ไฟสองสีทางโน้นน่ะทุกคน ทางนี้ก็เดินไปหาสยาม เซ็นทรัลเวิลด์ได้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเราโอ้โห นี่ทุกคน สมใหม่ นี่เด้ เป็นจุดเช็คอินด้วย เฮาถ่ายรูปก็ได้เนาะพี่น้อง มาถึงนี้ก็เห็น ตรงนี้ก็เป็นสี่แยกราชดำรินะคะทุกคน มองขึ้นไปเราก็เห็นแบบพระพรหมนะคะ โอ้โห รถเยอะมากเลยพี่น้อง คนเยอะมาก มีแต่ต่างชาติพี่น้องเอ้ย โห ดูดิ เต็มเลย โอ้ ทำไมดำจังคนเนี้ยทุกคน มองลงไปก็จะเห็นแบบ คนนั่งขอทานอ่ะทุกคนดูสิคะ อาจจะเป็นขาขาดนะลายเนี้ย โอ้โห ถือกระป๋องนะพี่น้อง ข้างบนก็เป็นรางรถไฟสองรางช้อนกันเลยเด้อพี่น้อง โอ้ รถเมล์ รถเมล์ โอ้ เสียวมากเลยทุกคนดูดิ โอ้ <laughs> คนละหวาดเสียวขนาดเลย รถเมล์คันนี้ รถเยอะมากพี่น้อง ทั้งรถไฟ รถใต้ดินเนาะ ทั้งรางอีก รถหลายขนาดเลยพี่น้อง นี่ทุกคนฝั่งนี้ ฝั่งนี้อีก โอ้โห หวาดเสียวมากเลยตอนนี้ ป๊าดติโต โอ้โห หวาดเสียวสุด โอ้ ฝรั่ง ฝรั่งทุกคน ฝรั่งถ่ายรูป นี่ สวยไง ใครๆ ก็ชอบนะคะ โอ้โห ดูดิ ข้างบนอ่ะทุกคน เป็นรางรถไฟนะ ช้อนกันสองสามซ้อนนะคะ โอ้โห ตอนนี้หวาดเสียวมาก พี่น้องเบิ่ง แบบเนี้ย จะไม่หวาดเสียวได้ยังไง รถเยอะอีหลีพี่น้องเอ้ย ฝั่งนี้เป็นถนนเพลินจิตนะคะ ท่านผู้ชม แต่ละเส้นจะบ่ ຊື່จะบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ຊື່คนละຊື່ ຊື່ไผຊື່มันเนาะพี่น้อง ตอนนี้คนก็เยอะมากเลยนะทุกคน พี่สาวก็เซลฟี่ใหญ่เลยนะคะท่านผู้ชม โอ้โห เจริญหูเจริญตามากค่ะพี่น้อง โอ้โห ไปท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็จะขอเก็บภาพบรรยากาศเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี สวัสดีจ้า บ๊ายบาย